พูดพูดพูด
พูดสิพูดชื่อตัวเอง
อ้าวอ้าว
ตอนแรกอ่ะ
อีกชื่อตัวเองอ่ะพูด
อ่าสวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มสี่นะคะ
ค่ะ
ค่ะสมาชิกคนแรก
อ่า
ชื่อชื่ออะไรนะ Wassachon Leabchant ค่ะห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหกสามหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ค่ะ
อ่าชนิการมณีสายห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์สองหกสามศูนย์ศูนย์สามสี่ค่ะ
นารุสีเรียวห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสามศูนย์หนึ่งครับ
โอเควันนี้เราจะมา อะไรนะ
ทำ
บอกความคืบหน้าของโปรเจกต์กลุ่มเรา
อ่า
อ่ะกลุ่มเราทำอะไร
อ่า
บอกไป
ทำรถแข่งสุดเจ๋งครับมีชื่อว่า
ชื่อ
Ultimate Ultra Mega Special Garuda Eagle Mark ที นะครับ
นี่รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้
ครับ
โอเค
ครับ
โอเคเขาเรียกว่าอะไรนะอ้าวมันเป็นชิ้นส่วนจริง
อ่ะ
เอามาแงะจริง
อ่า
วัดจริง
มันเป็นชิ้นส่วนที่ค่อนข้างแบบซับซ้อนและยุ่งยากไม่สามารถ
ซับซ้อนเลยไม่สามารถวาด
วัด
sketch freehand ได้ค่ะ
อ่า
ก็เลยจัดเต็มถ่ายรูปแม่งเลย อย่างนี้เฮ้ยแม่งไม่ได้ดิ ช่างเถอะ
ไม่ทันแล้วค่ะ
อ่ะอย่างนี้เราก็จะแบ่ง แบ่งชิ้นส่วนเป็นมีส่วนของอะไรบ้างนะ เฮ้ย
อ่าส่วนของเฟรม
อย่าขยับสิ อ่ะ
เป็นส่วนของเฟรมอ่า
นี่ส่วนของเฟรม
ของเฟรม
คือเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่าเป็น body
ส่วนของเฟรม เป็น body ข้างนอกอ่า body ถือว่า
แล้วก็
สุดยอด
ชุดเฟือง
ชุดเฟืองไหนวะ
นี่นี่ชุดเฟือง
นี่ชุดเฟือง เป็นเฟืองขับข้างในอ่า
อ่าเป็นตัว ใช่มีมอเตอร์ด้วย
อ่า ตรงนี้เรียกอะไรเฟิร์น
เออ
โครงฐานใช่ปะ
เออเออนั่นแหละคง
ที่แบบว่าไว้วางพวกมอเตอร์ล้อไอ้ขาอ่า
เพื่อนขับ
ทุกอย่างทุกอย่างตรงนี้
เออ
นี่ตรงนี้
อืม
ใส่เข้าไป
เป็นส่วนของล้อใช่ปะ
ใช่
อืม ล้อจะมีแม็ก มีแม็กนี้แล้วก็มียางยางรอบนอก
ครับ อ่าแน่นอน
อ่า แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้มันเป็นชุดอะไรนะ
เฟืองเฟืองเฟืองขับเคลื่อนเฟืองขับเคลื่อน
เฟืองชุดเฟืองขับ
ไม่ไม่อันนี้คือที่อยู่ตรงล้อไม่ใช่เหรอ
พูดไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ใช่ มันเป็นตัวล็อกล้อไม่ให้ล้อหมุนกลับโอ้โหเป็น
ใช่ อืมกันรถไหลครับกันรถไหล
การรถไหลไม่ให้ไม่ให้ย้อนกลับ ตรงนี้คืออะไรนะ
กันชนกันชน
เออกันชนหน้า กันชนหน้า แล้วก็จะมีตรงนี้
เป็นเอ่อโรลเลอร์ใช่เป็นแหวนไว้กันกระแทกนิดนึง
เป็นแหวน เป็นแหวนเท่ๆเท่ๆ <laughs> อันนี้ชิ้นนี้ที่ล็อกฐาน
ที่ล็อกฐาน
ครับ
อันนี้
ตัวล็อกโครง
อ่า ตัวล็อกโครงคล้ายๆเหมือนเหมือนแบบถ้อยเสีย
ใช่เท่ๆทำไว้เท่
ใช่ใช่ใช่เท่ๆเท่ๆอ่ะ อ่า มาดูใกล้ๆนี้เป็นเฟรม
ๆอืม
ทีนี้การประกอบเฟรมก็จะเป็นประกอบแบบ สวม สวมพอดี
อ่า
อ่า สวมพอดี สวมพอดี อ่า ล็อกกับตัวฐานอะไรให้พอดีหมด
<laughs> อ่า
ให้มันพอดีหมด
เนาะ
ครับ
อ่า
แบบชิ้นส่วนไม่เคลื่อนที่โอเคโอเค
อืมเพราะว่ามัน อ่าที่แบบไม่ได้ ไม่ได้ เคลื่อนที่ไม่ได้ ไม่เอา อ่า อ่า ตรงนี้จะเป็นชุด ชุดขับ ใช่ไหม
ใช่
ชุดขับ ส่วนของเฟืองกับแกน แกนเฟืองเนี่ยจะให้เป็นสวม สวม สวมคอนใช่ปะคอนนิดนิดคอนนิดนิด
อ่า ขอนิดๆด้วย
โอเคโอเคให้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 
เพื่อให้แบบเฟืองมันหมุนได้คล่องๆหน่อย
อ่า
อ่าให้มันไม่ติด
อ่า
ไม่ติด อืม โอเค อ่า ตรงนี้
ว่า
ตรงนี้ ตรงนี้คืออะไรนะ
นี่คืออะไร
อ่าเป็น
ไอ
ตัวแบบ
สสตาร์ทป่ะที่มัน
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นตัวที่ติดไว้กับถ่านอ่ะเป็น
คานอ่ะ เออ
เออ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เหมือนเป็นสวิตช์อะไรอย่างเงี้ย
เป็นสื่อสื่อนำไฟฟ้า
เออ
เออขั้วขั้วขั้วเออ
จาก อ่าใช่ใช่ใช่จากถ่านไปสู่มอเตอร์
โห โง่ตั้งหนาขั้วตรงนี้เราใช้เป็นอะไรนะวัสดุ
ทองเหลือง
เป็นทองเหลืองเออ
ทอง
ทองเหลืองทองแดงวะ
ทองแดง
เออทองแดงแม่
ทองแดงแพงไว้เปล่า
ทองแดง เอา
แดงแดง ฮะ
ทองอะไรวะ ว่าทองชุบไม่ใช่
เออทอง
ทองเควไอ้บ้า
เออตรงนี้อ่าอ่าอ่าชิ้นส่วนมาตรฐานจะเป็นฐานใช่ไหม
อืมแล้วก็
อ่า
เฟืองนี่ไม่น่ามาตรฐานนะเอาจริงเพราะว่ามันเป็นเฟืองแบบ special
ถูกต้อง
ที่ทำมาเพื่อรถแข่งทามิยาโดยเฉพาะ
เปลืองพลาสติกโง่ๆนี่เอง
ใช่ เออ
ใช่
เป็นเฟืองอ่ะตรงนี้เราจะใช้อุปกรณ์หลักเราจะใช้เป็นพลาสติก
พลาสติก
เป็นพลาสติกก็จะมีแค่พวกแหวนพวกอันนี้เนี่ยเขาเรียกอะไร
อืม มี น็อต
น็อตพวกน็อตที่จะต้องเป็นแบบ
น็อต
เป็นสกรูเอ้ยสกรูเรียกสกรู
อ่า เออเขาเรียกสกรูอ่าจะเป็นพวกเขาเรียก
ครับผม
อลูมิเนียมเหรอ
ว่าอะไรนะ อลูมิเนียมใช่ไหม
เป็นเหล็กก็ได้นะ
น่าจะเอา
อ่าแล้วแต่แล้วแต่อยากได้อะไร
เออ
อ่า
คาร์บอนไฟเบอร์เอาเอาเลยเออโครงโครงโครง
โครงโครงเราเป็นพลาสติกครับผม
โครงเราเป็นพลาสติกแต่อยากได้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ก็จัดจัดไปเลยมีตังค์เออ
อื มรู้
ไฟเบอร์ด้วย
รวยรวยรวย
อ่าอ่าอ่า
อ่าอันนี้ก็ชุดเฟืองนี่ก็จะมีกันชนตรงนี้กันชน
ครับผม
อันนี้เป็นที่ล็อกฐาน ไม่มีอะไรแล้วก็แยกส่วนประกอบให้ดูเราจะวัดจริงใช่ไหมวัดจริงวัดจริง
ครับ จริงแล้วก็ไป
อ่า
วาดจริงก็ต้องวาดจริงอ่ะ
อืม
เออ
ก็
โอเคภาพรวมๆภาพรวมๆของกลุ่มสีก็จะมีประมาณนี้นะคะ
นะ
นะครับก็
โอเค
อ่า
ตัดเลยจบ
ขอบคุณครับ
จบขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ